ดูเดือดไหมยกนี้ยกสุดท้ายดูเดือดไหม อ่าปั้นมันรถถังอยู่แล้ว ปั้นรถถังอยู่แล้ว โอ้ยโดนละน้องใหม่โดนละ แก้หมัดขวาไม่ได้นะน้องใหม่ ลำตัว น้องใหม่โต้ดีโต้ดี เออขวาด้วยเออโต้เราก็มีขวาใช่ไหมเราก็มีหมัดขวา เห็นไหม รถถังเดินเข้าย่ำแล้วเดินเข้าย่ำแล้วรถถังทำไงน้องไง แก้ไง โดนขวาโดนแล้วเห็นไหมทุกหมัดนะเห็นไหมเห็นขวาเข้าทุกหมัดเลยทำไงแก้ไง มืออย่าตก นี่โป้แตกคิ้วไว้ โป๊ะฮุกกับซ้ายเข้าด้วยเห็นไหม เห็นไหม ทำไงแก้น้องใหม่ทำไง หมัดยับมีไหมหมัดฮุกซ้ายมีไหมยับซ้ายฮุกซ้ายมีไหมเขาเดินเข้ามา ฮะ ยกสุดท้ายแล้วยกสุดท้ายแล้ว ไม่มียกต่อไปแล้ว โอ้ยเบรกเบรกถอยหนึ่งเก้าแล้วต่อยเลย ถ้าเบรกกันต่อยหนึ่งเก้าแล้วต่อยเลย กันตัวดีๆ โดนขวา แก้ยังไงน้องใหม่ขวาเข้าทุกหมัดเลย เร็วเร่งเลยจะหมดยกแล้ว ต่อยเป็นชุดเลย น้องใหม่แก้หมัดขวาให้ได้ เออแก้หมัดขวาให้ได้ต่อยเป็นชุดเลยลูก ทั้งคู่อ่ะทั้งคู่ต่อยเป็นโต้จะหมดยกแล้วเร่งแล้ว พัก ดีมากดีมาก